ทุ่งข้าวสาลีค่ะพี่น้องค่ะ กำลังออกห่วง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องเมื่อนี้เราสิพาพี่พาน้องไปหาเก็บ หมักเชอรี่ค่ะพี่น้องค่ะผักเชอรี่ข้างทางเนาะช่วงนี้ผักเชอรี่กำลังออก ก็สิไปหาแย่งนกกินเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บผักเชอรี่ข้างทางผมเป็นแบบเชอรี่ ที่หลวงเขาปลูกไว้พี่น้องข้างทาง จักจะเหลือให้กินหรือบ่อาทิตย์ที่แล้วเห็นออกเต็มหนึ่งมันกำลังสีเหลืองๆโอ้ยข้างบนเป็นเชอรี่ป่านี่นี่ข้างนี้ อันนี้ก็เป็นเชอรี่ป่านะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยน้อยๆกำลังสิออก นี่ค่ะพี่น้องเชอรี่ป่าค่ะพี่น้องมาแย่งนกกินนะพี่น้อง มาแย่งนกกินนะคะมื้อนี้ ตกน้ำบ่ <laughs> ตกน้ำบ่พี่น้องตกน้ำบ่ นั่นตกน้ำพอดีเลย นี่ค่ะพี่น้องรสชาติกะสมๆหวานๆมีหนอนบ่ล่ะฮึ สมๆหวานๆพี่น้องไปค่ะไปหาเบิ่งต้นใหม่ ว่าจะมาแย่งนกกินค่ะพี่น้องนกกินเบิดก่อนแล้วเหลืออยู่สามหน่วย นี่ค่ะปูดเดิน เหลือสามหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นต้นของ ต้นชะลีนะคะพี่น้องของหลวงนะคะพี่น้องเขาปลูกไว้ข้างทาง อาทิตย์ที่แล้วเต็มต้นเลย มาอาทิตย์นี้บ่เหลือแล้วเบิดแล้ว ต้นกุหลาบต้นนี้คืองามแต่พี่น้องเบิ่งเนี่ยต้นน้อยๆดอกเต็มต้นเลย นี่ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นต้น แอปเปิลนะพี่น้องครับต้นแอปเปิล ข้างหน้าก็ต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นนู้นต้นนู้นก็เป็นต้นเชอรี่ค่ะ เขาก็สิมาแย่งนกกิน มันจะเหลือให้กินบ่ บ่เหลือต้นนี้ก็บ่เหลือค่ะพอเริ่มสุกนกเขากลับมา กินก่อนนู่นบ่เหลือแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> พามานั่งเบิ้งเด็กน้อยวัยรุ่นกับพี่น้องงานเด็กน้อยวัยรุ่นเขาพากันเล่น เซิร์ฟบอร์ดตรงนี้กันเนาะ นู่นค่ะพี่น้องเด็กน้อยวัยรุ่น ตรงนี้เป็นศูนย์รวมของเด็กน้อยวัยรุ่นเฮากะรุ่นรุ่นคือกัน รุ่นรุ่นคือกันพี่น้องค่ะ โอ้ พี่น้องคะเมื่อนี้รัดพาพี่พาน้องไปหาเก็บเชอรี่นะคะพี่น้องไปแย่งเชอรี่นกกินกับบ่อิ่มค่ะพี่น้องค่ะเพราะ เพราะว่านกกินเบิดก่อนนะคะพี่น้องค่ะเชอรี่ก็ออกหลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นเชอรี่ปลาเนาะพี่น้องกับบ่อิ่มก็เลยพากันแวะมาหากินข้าวอยู่ร้าน <laughs> มาตอนนี้ก็นั่งถ่าข้าวนะคะพี่น้องค่ะก็ยังใดก็รัดก็ฝากช่องแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากช่อง Rattana Schulz or รัสกี้แน่ฝากให้พี่ให้น้องช่วยกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อพี่น้องค่ะและพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ลาพี่ลาน้องก่อนนะคะพี่น้องมื้อนี้สวัสดีค่ะ ไปหาแย่งเชอรี่กับนกกินค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้กิน กินบ่อิ่มกลับมาหากินเชอรี่อยู่บ้านค่ะพี่น้องคะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันเนาะมื้อนี้